ปุ๋ย sk เก้าเก้าเก้า คือก้าวแรกของคนไทย นวัตกรรมอันยิ่งใหญ่ ช่วยพืชเติบโตได้เต็มที่ สูตรน้ำทันใจฉีดพ่นทางใบได้ผลเร็วดี เมื่อใช้ปุ๋ยน้ำอินทรีย์เคมีผลผลิตแต่ละปีมีกำไรทวีคูณ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการข่าวเกษตรแนวใหม่กับผมขวัญชัยเปียท่านนะครับก็ต้องขอแสดงความยินดีกับพี่น้องเกษตรกรไทยนะครับที่ได้รับกิจกรรมร่วมกันในการส่งเสริมการขายจากทางบริษัทนะครับในเรื่องเรื่องของอะไรครับเรื่องของโปรโมชั่นที่ออกมาล่าสุดสดๆร้อนๆนะครับนั่นก็คือปุ๋ยน้ำอินทรีย์เคมี sk เก้าเก้า หนึ่งขวด หนึ่งพันเก้าร้อย สองขวด สองพัน นะครับใครได้ไปถือว่าคุ้มมากๆนะครับถือว่าคุ้มสุดๆจริงๆสำหรับ Sp Organic ก็ยังอยู่ถึงสิ้นเดือนนะครับตอนนี้ก็ถือว่าจากพี่น้องเกษตรกรทุกท่านเนี่ยนะครับได้มีโอกาสจับจองเป็นเจ้าของด่วนเลยนะฮะตรงนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ต้องขอบอกเลยว่ามันเป็นสิ่งที่บริษัทตั้งใจที่อยากจะให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยได้มีโอกาสจับต้องแล้วก็มีโอกาสนำไปสู่กระบวนการที่เรียกว่าท้าพิสูจน์นั่นเองนะครับเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยในรอบปีที่ผ่านมาผมอยากจะกราบเรียนแค่ว่าผลิตภัณฑ์ sk เก้าเก้า นะครับที่ออกมาสู่ตลาดครบรอบหนึ่งปีเนี่ยนะครับอีกไม่กี่วันข้างหน้าก็คือวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนนะครับกราบเรียนว่าบริษัทจะมีการจัดงานใหญ่นะครับก็ขอให้ทุกท่านเนี่ยอย่ากระพริบตาเด็ดขาดนะครับสำหรับแฟนรายการว่าบริษัทเนี่ยจะไปจัดงานที่ไหนและจะมีใครมาร่วมรายการกับเราบ้างและรายการจะออกมาเป็นรูปแบบไหนนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าในการที่จะทำงานใหญ่ในครั้งนี้ในส่วนของการฉลองครบรอบหนึ่งปีบริษัท K Marketing World ในนามปุ๋ยน้ำอินทรีย์เคมี sk เก้าเก้า เนี่ยผมเชื่อเหลือเกินครับว่าจะเกิดประโยชน์กับพี่น้องอย่างกว้างขวางเลยทีเดียวรายละเอียดต่างๆนั้นเดี๋ยวผมจะมานำเสนอนะฮะให้เป็น ที่ที่รับทราบกันต่อไปก็แล้วกันสำหรับอะไรครับสำหรับงานวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนงานครบรอบหนึ่งปีของบริษัทนะครับจะเป็นสถานที่ไหนนั้นใครจะมาร่วมงานบ้างกิจกรรมงานงานจะเป็นยังไงบ้างนั้นเนี่ยขอให้ท่านอดใจรอกันแล้วกันนะครับสำหรับช่วงของอ่านี้เนี่ยช่วงนี้เนี่ยจริงๆแล้วก็ถึงเวลาจริงๆครับกับฤดูการเพาะปลูกใหญ่ที่เรียกว่าฝนฟ้ากำลังตกพอดิบพอดีเลยการตกครั้งนี้เนี่ยครับของฝนฟ้าเนี่ยก็ทำให้พี่น้องเกษตรกรไทยเนี่ยมีความสุขยิ้มได้ไม่ใช่เฉพาะยิ้มได้เฉพาะพี่น้องเกษตรกรไทยนะครับยิ้มได้ถึงขนาดร้านปุ๋ยร้านยาแล้วก็ธกสสหกรณ์ก็ยิ้มเหมือนกันครับยิ้มในเรื่องของการยิ้มครั้งนี้มันก็มีนัยยะที่อยากจะแฝงที่อยากจะบอกว่ามันเป็นการนัยยะเรื่องของความแฝงแฝงเรื่องของอะไรครับเรื่องของสิ่งที่เกิดขึ้นนั่นคือเม็ดเงินในส่วนของพี่น้องเกษตรกรเนี่ยนะฮะมหาศาลเพราะวงเงินสูงสุดมากถึงเฉพาะการใช้ปุ๋ยอย่างเดียวมากถึง เก้าหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย ล้านในปี สองพันห้า ร้อยห้าสิบห้า นะครับในการใช้ปุ๋ยอย่างเดียวเนี่ยครับของพี่น้องเกษตรกรไทยเราเพิ่มขึ้นจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ สองหมื่น กว่าล้านถามว่าอะไรมันเกิดขึ้นกับสังคมไทยเรานะครับตรงนี้แหละผมอยากจะมาขยายความและอยากให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยจับตาดูให้ดีว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในวงเงิน เก้าหมื่น กว่าล้านนั้นมันเป็นวงเงินที่เกิดจากน้ำพักน้ำแรงของพี่น้องเกษตรกรไทยทั้งสิ้นเลยนะครับบางท่านเนี่ยนะครับก็ต้องยอมรับว่าใน เก้าหมื่น กว่าล้านเนี่ยไม่มีความตั้งใจที่อยากจะได้ผลิตภัณฑ์กลุ่มดังกล่าวเลยแต่ก็จำยอมนะครับจำยอมตรงนี้ก็หมายความว่าไม่รู้จะไปเอาที่ไหนก็ต้องไปขอกู้เขาขอกู้เขาโดยที่เขาเรียกว่าให้เขาให้อะไรก็ต้องเอาพอให้อะไรก็ต้องเอาปุ๊บเนี่ยวิถีชีวิตก็ทำให้อะไรครับความเป็นอยู่เนี่ยในรอบปีที่ผ่านมาก็อาจจะไม่ประสบความสำเร็จแต่สิ่งที่ประสบความสำเร็จก็คือเรื่องของดอกเบี้ยและหนี้สินนั่นเองนะฮะตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่ผมอยากจะอยากจะพูดย้ำบ่อยๆสำหรับตรงประเด็นนี้มากเพราะว่าความเป็นอยู่ของสังคมไทยเราเนี่ยผมก็ไม่เข้าใจว่าวิถีชีวิตคนไทยเราเนี่ยโดยเฉพาะภาคเกษตรเนี่ยจะถูกเอารัดเอาเปรียบกันไปนานถึงไหนแล้วก็ความเป็นอยู่เมื่อไหร่จะดีขึ้นสักทีการที่จะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นสักทีเนี่ยมันนั่นหมายความว่าการเพาะปลูกมันเริ่มต้นตั้งแต่กระบวนการอะไรครับการเตรียมดินสำคัญนะฮะสำคัญมากดินต้องมีความอุดมสมบูรณ์นะครับดินที่ต้องเหมาะในการเพาะปลูกนั้นดินที่ต้องเหมาะต่อการเพาะปลูกเนี่ยนะดินที่จะเหมาะต่อการเพาะปลูกจริงๆแล้วมันเป็นไงดินก็คือมีความเหมาะสมในการนะครับมีค่า พี เอช ก่อนนะครับเป็นกลางอย่างการเพาะปลูกข้าวเนี่ย ห้าจุดห้า ถึง หกจุดห้า นะครับถ้าปลูกอ้อยก็ปาไปที่โน่นเลยครับ หกจุดห้า ถึง เจ็ดจุดห้า นู่นนะครับในการที่จะเพาะปลูกอ้อยค่า พี เอช การเตรียมดินนะครับถามว่าพี่น้องเกษตรกรไทยคนไหนไหมครับก่อนเพาะปลูกมีการเตรียมวัดค่าดินก่อนถามว่าดินตัวเองเสียมากน้อยขนาดไหนก่อนสาเหตุของดินเสียมันมาจากอะไรนะครับและเราจะแก้และเราจะหยุดปัญหาเรื่องของการทำให้ดินเสียได้อย่างไรอ่าประเด็นที่หนึ่งนะครับในการเพาะปลูกเห็นไหมประเด็นที่สองปัจจัยในการเพาะปลูกตัวต่อมาก็คือเรื่องน้ำ นะครับบางที่เนี่ยนะครับในการปลูกอ้อยเขาทำน้ำหยดผลปรากฏว่าโอ้โหผลผลิตเขามโหฬารเลยมันสำปะหลังในเรื่องของอะไรครับมันมันสำปะหลังที่เป็นระบบน้ำหยดโอ้โหประสบความสำเร็จ ล้นหลามเลยทีเดียวเห็นไหมว่าน้ำก็คือปัจจัยหนึ่งนะครับตอนนี้รัฐบาลก็ออกรณรงค์เรื่องของอะไรโครงการน้ำออกมาที่จะมาวางแผนระบบน้ำแบบยั่งยืนมูลค่า สามแสนห้าหมื่น ล้านให้กับคนไทยทั้งประเทศก็ต้องจับตาดูครับถ้าตรงนี้มันเกิดขึ้นได้จริงเนี่ยประโยชน์สูงสุดจะเกิดอยู่กับพี่น้องเกษตรกรและการเกษตรของบ้านเราเนี่ยนะครับในการการเข้าสู่ประชาคมอาเซียนหรือ เอ อี ซี ครั้งนี้เนี่ยผมเชื่อว่าความเป็นอยู่ของพี่น้องเกษตรกรเนี่ยนะครับจะเกิดขึ้นอย่างมีความสุขอย่างปฏิเสธไม่ได้นั่นเองครับและต่อมาครับต่อมาก็คือเรื่องราวของการใช้ผลิตภัณฑ์ในเรื่องของการคัดสรรเมล็ดพันธุ์นะครับเห็นไหมว่าการเพาะปลูกของพี่น้องเกษตรกรเนี่ยองค์ประกอบที่จะทำให้ชีวิตมีความสุขและมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นได้นั้นเนี่ยองค์ประกอบมันใหญ่มากและกว้างมากนะครับดังนั้นทุกขั้นตอนเนี่ยถ้าเอาใจใส่โดยละเอียดทุกขั้นตอนเนี่ยพี่น้องเกษตรกรเนี่ยโอกาสพลาดถ้าพลาดตั้งแต่เรื่องแรกเรื่องการเตรียมดินนะครับเรื่องการบริหารจัดการน้ำเราต้องดูว่าเราเพาะปลูกน้ำเนี่ยน้ำจะมาจริงไหมน้ำมีจริงไหม นะครับอะไรที่มันเสี่ยงแบบ ห้าสิบ ห้าสิบ เราต้องไม่ต้องเราต้องไม่เข้าไปกระบวนการตรงนั้นนะครับแล้วต่อมาเป็นไงครับต่อมาก็คือเรื่องของการคัดสรรพืชนะครับเมล็ดพันธุ์และก็พันธุ์พืชต่างๆจะทำยังไงให้มันเหมาะสมกับพื้นที่ของเรานะครับไม่ใช่บอกว่าปลูกข้าวนะครับหน้าฝนก็ปลูกข้าวเบานะฮะหน้าแล้งก็ปลูกข้าวหนักอย่างเงี้ยมันไม่ได้นะครับนั้นวิธีการของการเพาะปลูกเนี่ยเห็นไหมว่าปัจจัยเท่านั้นยังไม่พอครับเมื่อได้เมล็ดพันธุ์แล้วอะไรต่อมาครับในเรื่องของตัวเรื่องของเรื่องของการใช้ปุ๋ยใช้ฮอร์โมนหรือใช้ตัวฆ่าหญ้าฆ่าไอตัวสารสารเคมีต่างๆตรงนี้แหละเป็นสิ่งที่น่าจับตามองถ้าเราเตรียมสามส่วนมาดีหมดแล้วมาเจอส่วนที่สี่กระบวนการใช้ปุ๋ยให้อาหารพืชกันแล้วกันการให้อาหารพืชเนี่ยมันมีความหลากหลายนะครับมีความหลากหลายอย่างไรคือถ้าเกิดให้ที่มันมีประโยชน์ในลักษณะของการให้แล้วมันคุ้มค่าไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมแล้วมันเกิดประโยชน์สูงสุดทั้งผู้อะไรครับทั้งผู้ใช้และผู้บริโภคไอ้อย่างเงี้ยนะครับเป็นสิ่งที่น่าจับตามองนะครับนั้นเมื่อมีการใช้กลุ่มในเรื่องของปุ๋ยใช้ของยาแล้วเนี่ยต้องปุ๋ยกับยาต้องแยกกันให้ออกนะครับว่าการใช้ปุ๋ยคืออะไรการใช้ยาอะไรและทำไมต้องใช้ปุ๋ยและทำไมต้องใช้ยา ตรงนี้เป็นเรื่องรายละเอียดที่แบบปลีกย่อยที่หนักมากนะครับปลีกย่อยหนักมากคืออะไรการใช้ปุ๋ยปุ๋ยประเภทไหนทำร้ายดินเราก็ต้องหยุดใช้นะครับนั้นถ้าทำร้ายดินแล้วดินเสียดินเสื่อมนะครับทำให้พืชป่วยพืชป่วยก็ต้องหันไปใช้ยาเห็นไหมครับขบวนการมันส่งต่อมาเป็นอย่างนี้เลยพอส่งต่อมาเรื่องของการขบวนการอะไรต่อครับหลังจากมีการใช้ยาใช้ปุ๋ยแล้วเนี่ยขบวนการก็คือการดูแลเอาใจใส่อย่างต่อเนื่องนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คืออะไรต่อครับ เมื่อได้นะครับไม่ได้เพาะปลูกมาดีแล้วเนี่ยขบวนการต่อไปก็คือเรื่องของอะไรครับเรื่องของตัวที่จะนำไปขายต่อ ตลาดครับตลาดรองรับถามว่าตลาดรองรับผลิตภัณฑ์ประเภทไหนยืนยันว่าผลิตภัณฑ์การเกษตรเนี่ยถ้าเป็นออร์แกนิกเรื่องของคำว่าออร์แกนิกบ้านเราจริงๆฟันธงล้านเปอร์เซ็นต์ไม่มี คำว่าออร์แกนิกจริงๆเนี่ยกลับเรียนนี้ครับว่าออร์แกนิกก็คือสินค้าที่ไม่มีสารเคมีเลย ถามว่าบ้านเรามีโอกาสเป็นไปได้ไหม แทบจะไม่มีโอกาสเลยแทบจะไม่มีโอกาสเลยเพราะอะไรครับเพราะว่าสินค้านะครับวิถีชีวิตของคนไทยเราเนี่ยยังดำรงอยู่ภายใต้การดูแลของการเพาะปลูกแบบผสมผสาน การที่ผสมผสานคือมีการใช้อินทรีย์บวกเคมีอยู่นะครับอินทรีย์บวกเคมีอยู่ณตอนนี้ประเทศไทยยืนอยู่ตรงนี้ยังไม่สามารถพูดถึงเรื่องออร์แกนิกได้นะครับดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นนั่นก็คือเรื่องราวที่จะเป็นนำไปสู่เรื่องของช่องทางการตลาดหรือตลาดรองรับสิ่งที่ตลาดรองรับนั่นคือเรื่องของความปลอดภัยนะครับตรงนี้แหละเป็นประเด็นที่ผมพูดกว้างๆไล่เลี่ยงมาเพื่ออะไรครับเพื่อนำพี่น้องเกษตรกรไทยเนี่ยมีการเตรียมการนะและเตรียมการขั้นตอนเดี๋ยวผมจะลงรายละเอียดให้ทราบครับว่าการเตรียมการที่ถูกต้องเพื่อก้าวไปสู่ประชาคมอาเซียนและความสำเร็จนั้นเนี่ยต้องทำอย่างไรดังนั้นผมเชื่อเหลือเกินครับว่าผลิตภัณฑ์ของบริษัทเนี่ยณตอนนี้ต้องบอกเลยว่าผลผลิตที่ได้จากการใช้ผลิตภัณฑ์ในรอบหนึ่งปีเนี่ยผมเชื่อว่าทุกท่านคงได้เห็นภาพอินเสิร์ตนะฮะในรายการอย่างต่อเนื่องอยู่แล้วสำหรับแฟนรายการนะครับสามารถเข้าไปที่ Facebook นะครับ Facebook พิมพ์ว่าปุ๋ยน้ำอินทรีย์นะครับ เอส เค แล้วก็ SP Organic ได้เลยครับพิมพ์ไปเลยท่านจะเห็นภาพเกี่ยวกับผู้ใช้อยู่ในนั้นสำหรับ Facebook นะครับและสำหรับ YouTube ครับ YouTube สำหรับแปลงผู้ใช้ท่านใดที่มานั่งฟังรายการเอ๊ะทำไมอยากดูแปลงอ่าสำหรับวันนี้อินเทอร์เน็ตมีทั่วประเทศไทยแล้วก็สามารถไปคลิกไปที่อะไรครับปุ๋ยน้ำ sk999 ท่านจะเห็นเกี่ยวกับแกงแปลงผู้ใช้เนี่ยที่ทางทีมงานเราแล้วก็ผู้ผลิตรายการของเราเนี่ยจัดเรียงไว้ให้เต็มรูปแบบเลยท่านสามารถเลือกเลือกชมเลยครับว่าในรายการอยากจะชมเรื่องของข้าวอยากจะชมเรื่องอ้อยอยากจะชมเรื่องมันที่มีการใช้แล้วเห็นผลอย่างไรตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ผมอยากให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยไปนั่งดูได้ทั้งวันเลยเพราะเวลาที่เรามีอยู่ในมือณตอนนี้ขณะออกอากาศเนี่ยเรามีเวลาเพียงแค่ยี่สิบห้านาทีจริงๆยี่สิบห้านาทีเจอเบรกโฆษณาบ้างอะไรบ้างก็แทบหมดแล้วนะครับผมอยากจะให้ด้านวิชาการได้ความรู้ได้แนวทางเรื่องของวิธีการใช้เนี่ยเรามีศูนย์ฮอตไลน์ครับศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ ห้า หก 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 ให้ข้อมูลวิธีการใช้อย่างครบถ้วนเลยสำหรับทุกท่านที่อะไรครับที่ติดตามเป็นแฟนรายการและต้องการใช้ผลเรื่องของผลิตภัณฑ์ของบริษัทเนี่ยให้ประสบความสำเร็จเนี่ยสามารถติดต่อได้ทางช่องทางนี้ช่องทางนี้นะครับและข่าวดีครับสำหรับบริษัทเราตอนนี้เป็นการทิ้งท้ายช่วงปิดเบรกนี้นะครับบริษัทเปิดรับนะครับพนักงานนะครับผู้จัดการสาขาวุฒิปริญญาตรีอายุ สามสิบ ปีขึ้นไปด้านการบริหารกิจการนะครับปริญญาตรีนะครับประจำสาขาทั้งหมดหนึ่งร้อยสาขาทั่วไทยนะครับนะครับหนึ่งร้อยอัตรานะครับหนึ่งร้อยอัตรานะครับแล้วก็ส่วนของฝ่ายบัญชีและการเงินปริญญาตรีเช่นเดียวกันนะครับอายุตั้งแต่ยี่สิบห้าปีขึ้นไปนะครับวันนี้เราเปิดรับอีกหนึ่งร้อยอัตรานะครับผู้จัดการคลังสินค้าวุฒิปวสยืนยันนะครับว่าหนึ่งร้อยอัตราติดต่อเข้ามาครับจากส่วนกลางและสามารถเลือกประจำสาขาต่างจังหวัดของเราได้ตอนนี้บริษัทเราพร้อมที่จะเปิดสาขาให้กับพี่น้องเกษตรกรไทยทั่วประเทศแล้วนะครับตรงนี้ก็เป็นเรื่องราวที่ฝากไว้สำหรับช่วงนี้แล้วกันช่วงหน้าเดี๋ยวมาพบกันใหม่ครับสำหรับช่วงนี้ขออนุญาตพักสักครู่ครับ
ปุ๋ย เอส เค เก้าเก้าเก้า คือก้าวแรกของคนไทย
เอส เค เก้าเก้าเก้า ปุ๋ย อินทรีย์เคมีชนิดน้ำ ช่วยพืชทุกชนิดเจริญเติบโตได้ดียิ่งขึ้น ให้อาหารได้ทั้งทางรากและทางใบในขวดเดียวกัน ใช้ง่ายไม่มีผลข้างเคียง นี่คือนวัตกรรมทางการเกษตรแนวใหม่ ลดขั้นตอนการหว่านปุ๋ยเม็ดได้มากมาย ใช้ปุ๋ยน้ำ เอส เค เก้าเก้าเก้า ฉีดพ่นทางใบ ขวดเดียวเอาอยู่ สนใจโทร ศูนย์สอง หนึ่งศูนย์ห้า หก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  ศูนย์สอง หนึ่งศูนย์ห้า หกหกเจ็ดเจ็ด
นวัตกรรมการเกษตรให้อาหารพืชทางใบเพื่อเพิ่มพูนรายได้เกษตรกรอยู่ดีกินดี
กลับเข้าสู่รายการข่าวเกษตรแนวใหม่ในช่วงที่สองครับช่วงนี้ก็ต้องถือว่าเป็นช่วงที่อยากจะให้นะครับเรื่องราวที่เกิดขึ้นต่อจากนี้ไปเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ตรงๆเลยผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับการเกษตรของเรานะครับเรื่องของปุ๋ยอินทรีย์เคมี sk999 กันก่อนเลยดีกว่านะครับคำว่าปุ๋ยน้ำอินทรีย์เคมี sk999 นั้นคืออะไรนะครับ และมันมีประโยชน์อย่างไรนะครับผมกราบเรียนนี้ครับว่าปุ๋ยน้ำอินทรีย์เคมี sk เก้าเก้า นั้นเป็นผลิตภัณฑ์ที่มาตอบสนองความต้องการพี่น้องเกษตรกรนะครับในเรื่องของอะไรครับในเรื่องของการใช้นะครับที่จะสามารถลดต้นทุนได้นะครับคำว่าลดต้นทุนได้นั้นเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าคำว่าลดต้นทุนนั้นมันเกิดขึ้นได้อย่างไรคำว่าปุ๋ยก่อนแล้วกันทำความเข้าใจคำว่าปุ๋ยให้เคลียร์กันก่อนนะครับปุ๋ยเนี่ยนะครับมันมีสามารถมันจริงๆแล้วมาจากต่างประเทศมันเป็นผงเป็นเม็ดมานะครับเป็นผงเป็นเม็ดมานะครับเป็นผงมานะครับก็ส่วนใหญ่ก็มาขึ้นรูปนะครับโดยการทำฟิลเลอร์ขึ้นมาแล้วก็เคลือบนะครับใส่กระสอบขายนั่นคือวิถีชีวิตคนไทยเราชินคำว่าปุ๋ยแบบนี้ก่อนเขาเรียกว่าปุ๋ยเคมีชนิดเม็ดอ่านะครับเราพูดถึงปุ๋ยสูตรกันก่อนนะครับปุ๋ยเคมีกันก่อนของเราเนี่ยครับในนามเนี่ยจริงๆแล้วของเราก็มามาเป็นผงมา N นะฮะ P เนี่ย K เนี่ยมาเป็นผงมาเขาเรียกว่าเคมีเคมีที่ไม่อันตรายต่อคนไม่อันตรายต่อพืชแต่เคมีตัวนี้มันเป็นอาหารอะไรครับอาหารพืชโดยเฉพาะเจาะจงเลยพืชมีความต้องการเลยและที่สำคัญที่สุดคืออาหารหลักซะด้วยเอาเลยครับเคลียร์กันเลยนะครับหลายท่านฟังรายการแล้วเอ๊ะปุ๋ยน้ำ sk เก้า โปรแบบนี้แล้วผมไม่เข้าใจว่ามันคืออะไรชัดๆก่อนเลยนะครับเดี๋ยวผมจะลงรายละเอียดให้ชัดๆเลยต่อมาครับเมื่อขบวนการมาเป็นผง เอ็น พี เค สามตัวเนี่ยนะครับถ้าเราขายสามตัวนี่เขาเรียกว่าปุ๋ยเคมี นะบริษัทก็สามารถเอามาทำอะไรครับสามารถเอามาทำแคปซูลได้โอ้โหตอนนี้คือฮากันมากปุ๋ยแคปซูลนะฮะปุ๋ยแคปซูลคืออะไรครับเอา เอ็น พี เค มาใส่แคปซูลแล้วก็ใส่โน่นใส่นี่เข้าไปมันแตกสีหน่อย ถามว่าแบบนี้ใช้ได้ผลไหมผมก็กลับเรียนว่าคือปุ๋ยครับเออก็คุยกันตรงๆนะฮะความเข้าใจของเราก็คือปุ๋ยพี่น้องเกษตรกรไม่ต้องแปลกใจอะไรมากนะเอาเคลียร์เลยนะคำว่าปุ๋ยตรงนี้มันเปิดประโยชน์อย่างไร เดี๋ยวเราดูกันต่อผมจะบอกให้ฟังว่าปุ๋ยเนี่ยวันนี้มันแตกออกมาสามรายรายที่หนึ่งเป็นชนิดเม็ดชนิดเม็ดคือปั้นเม็ดกลมๆนะรายที่สองนะครับมาเป็นผงใส่แคปซูลเออนี่เนาะวันนี้ต้องเข้าใจนะมาอันที่สามแปรรูปขบวนการเป็นปุ๋ยอินทรีย์เคมีชนิดน้ำเดี๋ยวเรามาดูสามตัวนี้กันเลยแต่ของผมผมขออนุญาตพูดเรื่องของปุ๋ยอินทรีย์เคมีชนิดน้ำผมก่อนนะครับคำว่าปุ๋ยอินทรีย์เคมีชนิดน้ำ sk เก้าเก้า เนี่ยองค์ประกอบของเขาคืออะไรองค์ประกอบก็คือมีการเอา เอ็น พี เค เนี่ยนะครับที่เป็นแม่แม่ปุ๋ยหรือว่าอาหารหลักของพืชเนี่ยมาผสมผสานกับอินทรีย์วัตถุนะครับอินทรีย์วัตถุก็คือ โอ เอ็ม โอ เอ็ม ที่กฎหมายกำหนดก็คือมีค่าไม่ต่ำกว่าสิบนะครับมีค่าไม่ต่ำกว่าสิบถึงจะเป็นอินทรีย์เคมีได้ มาเป็นเคมีนะครับแล้วก็มาผสมผสานให้เป็นอินทรีย์เคมีเท่านั้นยังไม่พอครับเรามีการผสมผสานเรื่องของสมุนไพรที่สารสกัดที่มีประโยชน์ต่อพืชอีกเข้ามาผสมผสานนั้นการผสมผสานสามตัวให้เป็นปุ๋ยอินทรีย์เคมี sk เก้าเก้า สูตรห้า ห้า ห้าคือ เอ็น ห้า พี ห้า เค ห้า นะครับให้กับพี่น้องเกษตรกรถามว่าตรงนี้มีใครทำได้ยังในประเทศไทยและบนโลกใบนี้ยืนยันฟันธงว่าไม่มีใครทำได้ คำว่าอินทรีย์เคมีที่มีการผสมผสานสามส่วนนี้ยังไม่มีใครทำได้นะครับยังไม่มีใครเราเป็นเจ้าแรกและเจ้าเดียวนะครับถามว่าวิธีการเมื่อนำสารดังกล่าวมาผสมผสานกันเสร็จแล้วเนี่ยถามว่าจะเกิดประโยชน์อะไรกับพี่น้องภาคประชาชนผมกราบเรียนนี้ครับว่าปุ๋ยเนี่ยนะครับขบวนการคือทำละลายพร้อมเสิร์ฟ พร้อมเสิร์ฟคืออะไรขบวนการทำละลายพร้อมเสิร์ฟเนี่ยมีการผสมผสานตัวสมุนไพรที่มันเกิดประโยชน์กับพืชนะครับเกิดประโยชน์กับพืชแล้วพร้อมเข้านำสู่โครงสร้างพืชนะครับของเรานะครับคือปุ๋ยอินทรีย์เคมี sk999 พร้อมนำสู่โครงสร้างพืชพืชเปิดปากใบปุ๊บเนี่ยของเราฉีดพ่นเข้าไปฟึบเนี่ยพืชนำขบวนการไปสู่ขบวนการนะครับใช้ได้เลยใช้ได้เลยนะใช้ในรูปแบบของอะไรบ้างในเรื่องของเป็นอาหารหลักของพืชอาหารหลักก็คือ เอ็น พี เค นี่แหละครับ เอ็น พี เค ครบเลยนะครับถามว่าครบเลยปุ๊บเนี่ยทำให้กระบวนการการใช้เนี่ยนะครับมันลัดขั้นตอนกระบวนการอื่นๆหมดเลยกระบวนการอื่นคือกระบวนการดั้งเดิมก็คือตัวเม็ดตกลงไปดินนะครับก็ต้องรอทำละลาย ต้องรอทำละลายนะครับเห็นไหมกระบวนการเนี่ยมันถูกลัดขั้นตอนกันยังไงของเขาจะถูกทำละลายก่อนทำละลายรอทำละลายคำว่ารอเนี่ยรอปุ๊บโดนแสงแดดก็มีผลละลายไปแล้วนะครับน้ำมากไปก็ละลายไปแล้วน้ำน้อยไปก็ไม่ละลายนั้นตัว factor ในตัวในเรื่องของตัวแปรเนี่ยที่จะทำให้พืชกินปุ๋ยได้เนี่ยมันยากแต่ขบวนการพอมาเป็นน้ำของเราปุ๊บเนี่ยฉีดพ่นทางใบจังหวะปากใบพืชเปิดปากใบเนี่ยนะครับกับทางรากขบวนการมันต่างกันโดยสิ้นเชิง ทางรากมีไม่กี่พันปากไม่กี่ร้อยปากแต่ถ้าทางใบเป็นล้านล้านปากขบวนการฉีดพ่นเข้าไปทางใบฟึบเนี่ยนะครับมันก็เข้าสู่โครงสร้างพืชทันทีโอกาสเข้ามากถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับขบวนการเข้าไปพอเข้าไปปุ๊บมันเกิดอะไรขึ้นครับมันเกิดประโยชน์ทันทีครับกับพืชทันทีเพราะมันเป็นอาหารของพืชนี่ครับหน้าที่ของ เอ็น พี เค ก็ทำหน้าที่ของ เอ็น พี เค ไปไอ้ส่วนฟลาโวนอยด์ที่เรามีการผสมผสานก็เป็นการผสมผสานในการทำหน้าที่ของฟลาโวนอยด์ไปแต่ฟลาโวนอยด์เรามีประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นบอกตรงๆนะว่าของเรามีแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นั้นการขยายเซลล์ตรงนี้มันก็คือว่าไม่ได้มากสูงสุดอะไรหรอกแต่มันก็ได้ดีกว่าที่ไม่มีเลยนะครับและฟลาโวนอยด์เป็นตัวดึงครับดึง เอ็น พี เค เข้าไปสู่โครงสร้างพืชเห็นไหมครับว่านี่คือไฮไลท์ของผลิตภัณฑ์ดังกล่าวนั้นพี่น้องเกษตรกรใช้แล้วผลผลิตมันจึงติ๊กเห็นภาพกันชัดเจนว่า ชัดเจนมากนะครับชัดเจนลดต้นทุนเนี่ยลดต้นทุนคือไงหนึ่งขวดสิบห้าไร่เราคุยกันอย่างนี้ก่อนนะฮะหนึ่งขวดเนี่ยฉีดพ่นสิบห้าไร่ขวดอะไรพันเก้า พันเก้าร้อยบาทสิบห้าไร่ไร่หนึ่งเนี่ยนะครับตกแล้วไร่เท่าไหร่ครับไร่ละร้อยกว่าบาทนิดๆเองถูกต้องไหมครับไร่ละร้อยกว่าบาทเพราะว่าถ้าไร่ละร้อยเนี่ยขวดละพันสิบห้าไร่ก็คือพันห้าใช่ไหมครับอันนี้ไร่ละร้อยกว่าบาทร้อยยี่สิบเจ็ดบาท หนึ่งไร่ร้อยยี่สิบเจ็ดบาทกับแปดร้อยบาท นะครับแปดร้อยบาทหรือถ้าของของชนิดเม็ดถ้าหว่านหนึ่งครั้งก็คือสี่ร้อยบาทครึ่งกระสอบสี่ร้อยบาทแต่ของเราหนึ่งครั้งเนี่ยร้อยยี่สิบเจ็ดบาทในหนึ่งฤดูของเราฉีดพ่นกี่ครั้งให้ฉีดพ่นมากสูงสุดเลยสี่ครั้งเลยในกลุ่มนาข้าวนะครับพืชอ้อยพืชมันสวนเนี่ยสี่ครั้งสี่ครั้งก็ผมก็ยังเห็นเม็ดเงินแค่ประมาณเท่าไหร่เองครับไม่ถึงหกร้อยบาท ไม่ถึงหกร้อยบาทกับพี่น้องเกษตรกรถึงแปดร้อยบาทต่อไร่นี่เห็นไหมครับว่าสิ่งที่แปดและแปดร้อยเนี่ยมันสูญเสียทำลายดินอีกมันหาค่ากันไม่เจอเงี้ยถามผมว่าปุ๋ยอินทรีย์เคมี sk999 ลดในการในการนะลดต้นทุนกี่เปอร์เซ็นต์ ถามแบบนี้ตอบไม่ถูกครับเพราะว่าต้องถามว่าท่านใช้ไร่ละกี่กระสอบก่อนไร่ละกี่กระสอบนั่นหมายความว่าเราก็ต้องคิดว่าไร่เป็นเม็ดเงินเท่าไหร่เสร็จแล้วมีการฉีดพ่นเนี่ยออกมาเป็นเม็ดเงินเท่าไหร่นี่นะสำคัญมากเลยทีเดียวนะครับดังนั้นเนี่ยขบวนการใช้ตัวนี้ลดต้นทุนและก็ตรงประเด็นนะครับเป็นการลัดขั้นตอนโดยการยอมรับเนี่ยตอนนี้ประชาคมนะฮะทั่วโลกเลยวงการเกษตรให้ความสนใจตรงนี้ดังนั้นวันนี้ผมพูดถึงเรื่องของอะไรครับตัวเม็ดนะครับและก็ตัวน้ำและตัวแคปซูลที่ออกมาร้อนแรงในตลาดชั่วโมงนี้เป็นเรื่องใหม่สำหรับพี่น้องเกษตรกรละอะไรมันคืออะไร และจริงๆแล้วมันคืออะไรผมกราบเรียนงี้เขาว่า เอากันแบบตรงๆนะไม่อ้อมค้อมนะไม่มีการไม่มีการ อะไรฮะเมคเลยเอากันตัวเลขตรงๆเลยผมถามว่าปุ๋ยเนี่ยผงอะนะฮะปุ๋ยผงก็แล้วกันกิโลกี่บาทเชียว นะครับปุ๋ยผงกิโลกี่บาทเชียวนะครับซื้อมาสักอย่างละกิโลก็ได้ฮะท่านลองไปซื้อมาเองเลยเอาผงอะผงปุ๋ยนะฮะผงปุ๋ยเนี่ยไม่ต้องคิดอะไรกันมากนะดีกว่าไปซื้ออะไรกระปุกแล้วเท่าไหร่ผมไม่เข้าใจหรอกไปลองคิดกันเอาผมเห็นว่าเป็นพันผมก็สงสารเพราะอะไรครับ กระปุกเป็นพันเนี่ยนะมันกี่แคปซูลเองครับแคปซูลหนึ่งใส่ได้เท่าไหร่ครับเอาเป็นว่าสามร้อยมิลลิกรัมกันแล้วกันอ้าวนะครับขนาดโอ้โหแคปซูลจัมโบ้เลยนะฮะสามร้อยมิลลิกรัมเอาใส่ไปอย่างเท่าไหร่ครับสามร้อยมิลลิกรัมใส่ไปตัวละร้อยมิลลิกรัม หนึ่งกิโลมีพันกรัมนะครับ หนึ่งกิโลมีพันกรัมนะครับดังนั้นท่านต้องเอา หนึ่งพัน หารด้วยอะไรครับหนึ่งสิบนะฮะอ่ะสิบอย่างละสิบนะฮะอย่างละสิบ สิบก็คืออย่างร้อยก็ได้ฮะอย่างละร้อยนะครับอย่างร้อยนั้น หนึ่งพัน กรัมเนี่ยโอ้โห เขาใช้ได้กี่กิโลครับกี่แคปซูลนะครับหนึ่งกิโลเนี่ยเขาเอามาใส่แค่ร้อยกรัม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 เนี่ยเขาได้ต้องกี่แคปซูลครับแล้วมันเป็นเงินขนาดนั้นน่ะนะครับและการผสมมันก็ไม่แปลกครับเอาแม่ปุ๋ยมาละลายน้ำมาฉีดพ่นแต่ตัวดึงตัวนำพาตัวที่จะทำให้พืชเนี่ยสามารถนำไปใช้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอย่าลืมนะครับถ้าไม่มีตัวนำพา ปุ๋ยเคมีชนิดน้ำเยอะไปในท้องตลาดปุ๋ยเคมีชนิดน้ำเยอะฉีดแล้วมันไปเลยครับฟึบมันไม่เข้าครับมันไม่เข้า เข้าก็เข้าน้อยมากนะครับเข้าก็เข้าน้อยมากนี่คือการสูญเสียต้องจับตาดูให้ดีดังนั้นอย่าคิดว่าเม็ดเงินของท่านไม่สำคัญวันนี้ผมกำลังจะบอกว่าปุ๋ยแคปซูลเนี่ยนะครับมันมีประโยชน์แต่ สิ่งที่พี่น้องเกษตรกรความสูญเสียการได้มาการได้การเสียและก็อยากจะพูดให้ชัดๆกันไปเลยครับว่าถ้ามันสามารถลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตได้เนี่ยนะครับท่านก็ต้องพิจารณาดูเอา ว่าสิ่งที่ท่านต้องการลดต้นทุนเพิ่มผลิตนั้นท่านต้องลดยังไงและเพิ่มยังไงและอะไรได้อะไรเสียอย่างผมกราบเรียนตรงๆว่าทั้งสามส่วนเนี่ยผมเองยังอยู่ในวงการนี้ผมก็พูดถามว่าผมจะทำอะไรผมก็ทำได้ทั้งสามตัวแต่ถ้าผมทำไมเลือกทำแบบนี้ผมเลือกที่จะทำในส่วนของอะไรที่มันเกิดประโยชน์สูงสุดกับภาคประชาชน ในส่วนของการจับต้องได้ตามหลักอะไรครับวิทยาศาสตร์วิทยาศาสตร์ผมพูดนี่หลักวิทยาศาสตร์เป็นการให้ความรู้พี่น้องเกษตรกรดังนั้นท่านใดที่อยากจะดูเคสต่างๆผมกราบเรียนตั้งแต่แรกแล้วว่าท่านสามารถเข้าไปดูทาง Facebook ได้ เข้าไปทาง YouTube ได้นะครับทาง YouTube ก็พิมพ์เข้าไปเลยดูเป็นไฟล์ วี โอ เลยครับว่าปุ๋ยน้ำอินทรีย์เคมี sk999 นั้นมันทำหน้าที่อะไรประโยชน์อย่างไร แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเนี่ยนะครับสารฟลาโวนอยด์ชนิดเข้มข้นออกมาล่าสุดเนี่ยจะมาตอบสนองความต้องการของการขยายโครงสร้างพืชได้อย่างไรนั้นต้องเอาไว้ติดตามเทปหน้าสำหรับสาขาครับยืนยันอีกครั้งครับก่อนปิดเบรกวันนี้เนี่ยสาขาที่จะเกิดขึ้นนะพร้อมกันทั่วประเทศนั่นก็คือเรื่องราวของการเปิดสาขานะครับ SP Organic Center นะครับเดือนมิถุนายนพบกับหนึ่งร้อยสาขาของทางบริษัทนะครับหนึ่งร้อยสาขาตอนนี้เราเปิดรับพนักงานนะครับเปิดรับพนักงานประจำสาขานะครับก็มีผู้จัดการสาขานะครับสองตำแหน่งต่อหนึ่งสาขาผู้จัดการฝ่ายบัญชีและการเงินอย่างละหนึ่งตำแหน่งผู้จัดการสต็อกนะครับเลือกคลังสินค้านะครับวุฒิปวสนะครับสำหรับผู้จัดการสต็อกนะครับบัญชีและการเงินปริญญาตรีนะครับผู้จัดการสาขาวุฒิปริญญาตรีนะครับตรงนี้ถ้ามีประสบการณ์มาก็ถือว่าจะรับเป็นรับพิจารณาเป็นกรณีพิเศษก็แล้วกันช่วงนี้ก็ถือว่าบริษัทเป็นการแจ้งข่าวที่หลากหลายและแจ้งโปรโมชั่นที่คุ้มค่าและก็เป็นการแจ้งวัตถุประสงค์การใช้ปุ๋ยในการเพาะปลูกการเตรียมดินตั้งแต่แรกเนี่ยผมเชื่อว่าเทปของเราน่าจะมีประโยชน์ต่อแฟนรายการไม่มากก็น้อยเลยทีเดียวเพราะอะไรครับเพราะเราตั้งใจที่จะนำข้อมูลตรงๆข้อมูลดีๆเนี่ยมาให้กับแฟนรายการของเราผมเชื่อว่าสิ่งที่นำมาให้ณวันนี้เนี่ยจะเกิดประโยชน์สูงสุดสำหรับพี่น้องเกษตรกรไทยก็แล้วกันและอย่าลืมครับทัวร์คอนเสิร์ตอีกนิดนึงนะครับทัวร์คอนเสิร์ตวันเดือนหน้าเดือนกรกฎาคมวันที่สองนะครับสองกรกฎาคมพบกันที่จังหวัดพิจิตรนะครับยืนยันว่าจังหวัดพิจิตรพบกับคอนเสิร์ตคาราบาวนะครับทัวร์คอนเสิร์ต sk เก้าเก้า นะครับเดินสายไปจัดที่สนามกีฬากลางจังหวัดพิจิตรนะครับยืนยันมาเรียบร้อยแล้วเจ้าหน้าที่ยืนยันสถานที่กันเรียบร้อยแล้วก็ได้รับความร่วมมือจากเจ้าหน้าที่สองจังหวัดพิจิตรเป็นอย่างดีในส่วนของสถานที่นะครับไม่ว่าจะเป็นท่านนายกท่านรองผู้ว่าท่านผู้ว่าการจังหวัดท่านรองผู้ว่าอะไรต่างๆนี่นะครับโกก็ถือว่าตอนนี้ก็กระแสมาดีมากก็ถือว่าอำนวยความสะดวกกันเต็มที่เลยในแฟนในฐานะเราเป็นบริษัท K Marketing World ก็ต้องขอขอบคุณแล้วกันนะครับสำหรับแฟนรายการและก็ลูกค้าของเรานะครับพี่น้องเกษตรกรที่เป็นผู้ที่อะไรครับได้มีโอกาสซื้อผลิตภัณฑ์ของทางบริษัทไปใช้แล้วเนี่ยอย่าลืมครับเก็บฝากล่อง SP และ SK ไว้เข้าชมคอนเสิร์ตฟรีพร้อมกับกิจกรรมหน้างานสนุกสนานเลยทีเดียวนะครับนั้นสิ่งที่บริษัทนำเสนอตอนนี้มีเรื่องราวหลากหลายมากเลยนะครับก็อย่าลืมติดตามชมรายการของทางบริษัทอย่างต่อเนื่องกันแล้วกันวันละเวลาดังกล่าวนี้สำหรับวันนี้ผมเชื่อว่าทุกท่านคงได้คุ้มค่ากับเวลาที่นั่งชมนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ
ปุ๋ย sk เก้าเก้าเก้า คือก้าวแรกของคนไทย นวัตกรรมอันยิ่งใหญ่ ช่วยพืชเติบโตได้เต็มที่